และนี่คือ FB battery รุ่น S950 ขนาดไฟ 70 แอมป์ มีกำลังสตาร์ท ACC อยู่ที่ประมาณ 690 แล้วก็กำลังของโวลต์อยู่ที่มา 12.9 โวลต์ รวมไปถึงค่า ต้านทาน อยู่ที่ประมาณ 4 โอห์มกว่าๆต้องบอกเลยว่าเป็น battery รุ่นใหม่และเทคโนโลยีใหม่ ที่มีไฟแรงแต่ขนาดเล็กลง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกัน FB S950 เป็น battery แบบกึ่งแห้ง maintenance free โดยตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำกรดน้ำกลั่น นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆ แต่ว่าต้องบำรุงรักษาทุกๆ 3-4 เดือน ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆ ก็อาจจะต้องเอามาชาร์จกันบ้าง แล้วก็ battery รุ่นนี้มีระบบไฟตาแมวเอาไว้ตรวจสอบ เรื่องของกำลังไฟ battery ด้วย จากที่เราเห็นขนาดของมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า มันอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือในการซื้อ battery นั้นลดลง เพราะว่าเราเคยใช้แต่แบบแบตลูกใหญ่ๆมา แต่นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ทำให้ขนาดมันเล็กลง แต่กำลังไฟยังใช้ได้อยู่ หลังจากที่ได้ศึกษามานะครับ ผมซื้อ battery ลูกนี้มาเพื่อใช้กับ นิสสันบิ๊กเอ็ม โดย Big M รุ่นนี้เนี่ยจะต้องการกำลังไฟ ACC ในการสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 400 บวก ซึ่งตัวนี้สามารถทำได้ถึง 690 บวก นั่นหมายความว่ากำลังไฟเพียงพอสำหรับการสตาร์ทเครื่องยนต์แน่นอน เฉียบ สำหรับใครที่จะซื้อเพื่อไปใช้งานกับรถยนต์ หรือพาหนะของท่านควรจะต้องตรวจสอบดูด้วยนะครับว่ารถของท่านนั้นมี battery อยู่ที่ขั้วซ้ายหรือขั้วขวา โดยของนิสสันบิ๊กเอ็มนั้นจะมีขั้วอยู่ที่ขั้วขวานะครับขั้วที่ว่าคือขั้วบวกขั้วลบนั่นเอง นะเรื่องของสายไฟที่อยู่ในตัวเครื่องนะมันจะเป็นตัวบอกนะครับว่ารถคันนี้ ขั้วบวกอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา โดยตัวนี้อยู่ข้างขวาครับ ดังนั้นก่อนที่จะซื้อก็อย่าลืมบอกกับทางร้านเขาด้วยว่าเราจะซื้อไปใส่กับรถรุ่นไหนครับ สำหรับ battery FB S950 ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 2,600 ซึ่งนี่เป็นราคาร้านแถวบ้านนะครับ ถ้าใครซื้อได้ถูกมากกว่านี้ก็จะดีเลย battery รุ่นนี้รับประกัน 1 ปีเต็ม เริ่มรับประกันเมื่อผู้ใช้งานอย่างเราเริ่มซื้อออกจากร้าน แล้วก็นำไปใช้กับรถยนต์ของเรานะครับ สำหรับ battery ตัวนี้ก็จะไม่ครอบคลุมการรับประกันจากการใช้โดยประมาทเลินเล่อการชาร์จเกินความจุเกินปกติ นะหรือว่าการสร้างความเสียหายให้กับตัว battery ซึ่งตัวนี้เขาไม่รับประกัน ติดขั้วบวกก่อนขั้วลบครับ ขั้วบวกก็คือสีแดงขั้วลบก็คือสีดำ ใส่ battery เรียบร้อยเราจะมาทดสอบ สตาร์ทรถกันนะครับ ปลดเกียร์ว่างเรียบร้อยบิดกุญแจสตาร์ท ไง นี่ครับไฟแรงสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะสมกับเป็น battery ของใหม่ครับก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่ผมจ่ายไปนะ 2,600 ก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเอาไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังคิดว่าเรากำลังจะ อยากจะซื้อ battery มาใส่กับรถของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถกระบะรถเก๋ง ผมคิดว่า battery ตัวนี้นะก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมได้ครับหลังจากที่ได้ทดสอบ แล้วก็ได้ลองดูนะเรื่องของรายละเอียดข้อมูลต่างๆก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับแล้วก็ช่วยแก้ปัญหา ให้กับรถของคุณผู้ชมได้ครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ Subscribe ติดตามช่องของเราแชร์ข้อมูลนี้ให้คนที่สนใจส่งต่อข้อมูลนี้ให้คนที่คุณรักครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสังคมเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักกับแบ่งปันสวัสดีครับ